สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับ ยีนลีวาย 501 ตัวนี้นะครับ เป็นงานเม็กซิโกนะครับ เป็นงานเม็กซิโกรหัส 76 นะครับ ผมจะสังเกตเห็นได้ว่าป้ายประเก็นตรงนี้หลุดหายนะครับ ป้ายประเก็นตัวนี้หลุดหายนะครับ ป้ายประเก็นหลุดหายก็ไม่เป็นไรครับ เราจึงสามารถดูได้ที่ป้ายแคร์นะครับ ใบเล็กสุดนะครับ ที่ป้ายแคร์ใบข้างในสุดใบเล็กสุดนะจะระบุขนาดไซส์ให้นะครับ ตัวนี้นะครับ W 36 L 30นะครับ W 36 L 30นะครับเนี่ยนะครับ ดูที่ป้ายแคร์ได้นะครับ ของแท้เขาจะมีระบุไว้ที่ป้ายแคร์ด้านในนะฮะ Care Instruction Inside Garment นะฮะที่ป้ายประเก็นนะฮะจะบอกนะฮะกางเกงตัวนี้นะครับ กางเกงตัวนี้รหัส 76 เป็นสี blue เข้มๆนะทุกท่านนะกางเกงตัวนี้เป็นสี blue jean เข้มๆนะ เนี่ยนะฮะสี blue jean เข้มๆเลยนะฮะ ผมให้ชมกันนะฮะอันนี้ด้านหลังนะเดี๋ยวให้ชมด้านหน้าอีกทีนะ ดูด้านหน้านะเป็นสี blue เข้มๆนะทุกท่านนะ เนี่ยนะครับ สี blue jean เข้มๆตัวนี้ตรงไซส์ท่านใดนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0961519525 นะทุกท่านนะ ครับผม ส่วนขนาดวัดจริงนะครับ ขนาดวัดจริง เอว 35 ยาวทั้งตัว 37 ปลายขา 8.5 เป็นงานเม็กซิโกรหัส 76 ราคา 1,000 กับ 50 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ครับ ขอบคุณครับ